ซูชิคำใหญ่ๆ ของดีเมืองชุมแพจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่คู่สุคนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาสิพามาหาเลาะกินของดีเมืองชุมแพจ้า อันนี้สิเป็นคลิปเก่าเด้อจ้าสาวปาเพิ่งมีเวลามาตัดในสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้าก็นี่ละจ้าก่อนสิกลับบ้านเนาะจ้าเฮาก็มาร้านนี้เลยจ้าพี่น้องซูชิหน้าแบบฉ่ำๆเลย พี่น้องเบิ่งติล่ะมีตั้งแต่คำใหญ่ๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าเริ่มต้นที่สิบบาทเด้อจ้าหน้าฉ่ำๆกันไปเลยจ้า บรรยากาศร้านเนาะอยากสิบอกว่าลูกค้าเพิ่นหลายหลายจ้ะพี่น้องจ๋ามีแต่ของดีๆอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้อวยเด้นี่พี่น้องเบิ่งติล่ะมีตั้งแต่แบบคำบักใหญ่ๆโตๆเลยจ้าเบิ่งหน้าแบบฉ่ำจริงอะไรจริงพี่น้อง ตอนแรกลุงลุงเปียโนเพิ่นก็ซื้อขึ้นไปกินเทิงรถละจ้าบวกหมู่สาวปากะถ่ายอยู่เทิงรถเด้จ้ะพี่น้องซื้อไปรอบแรกหมดไปสามร้อยบาทจ้ะพี่น้องบ่อิ่มจ้า ลุงลุงเพิ่นก็เลยได้ลงมาใหม่กับสาวปลาจ้ะว่าสิซื้อไปกินเทิงรถอีกเด้พี่น้องบ่ไหวจ้ะสาวปลามาเห็นอุ้ยกินนี่ละจ้า <laughs> สั่นไว้ว่าเห็นร้านร้านคือตกแต่งแบบน่ารักจริงๆพี่น้องนอกจากซูชิแล้วก็สิมีแซลมอนดองกุ้งดองจ้ะพี่น้องจ้าขิงดองสาหร่ายพวกนี้นะจ้ะพี่น้องมีครบจบที่เดียวจ้าพนักงานเพิ่นก็มีตั้งแต่ผู้อัธยาศัยดีเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งติละลูกค้าร้านเพิ่นอุ้ยแบบหลายค่ะพี่น้องสาวเปียโนกับพ่อๆเพิ่นก็ลงมาละจ้ามาจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าสาวปลาแบบเลือกเองจ้าแซลมอนคำใหญ่ๆจุกๆจ้าลงมานั่งกินอยู่ร้านลุงๆเพิ่นก็เบิดบ่แม่นสาม สี่ ห้าร้อยอยู่ดอกจ้าพี่น้องเบิดเกือบพันอยู่ดอกจ้าพี่น้องลงร้านนี่จ้าเบิ่งสาวเปียโนก็ได้ของเล่นใหญ่ปุ้ยแล่นอ้อมร้านเพิ่นปุ๊ดหน้าปุ๊ดหลังดื้อคักดื้อบักคักบักแน่จ้ะพี่น้องเบิ่งติล่ะคราวนึงก็ไปหยอกกับพี่พนักงานเพิ่นพี่พนักงานก็ใจดีใจดีเล่นกับเล็กน้อยเซ้ยพี่น้อง เกือบบ่ใส่เกือบบ่เอาลงรถจ้ะแต่ก็ซ่าได้ไม่เลือกที่เด้พี่น้องจานที่สองมาแบบฉ่ำๆจ้าพี่น้องจ้าสาวปลากับเบิดบักหลายคำหนึ่งบ่แม่นสี่สิบกว่าคำพุ่นติจ้ะเบิ่งมีตั้งแต่ผู้หิวหิวเนาะจ้ะเบิ่งสาวปลาให้เบิ่งบรรยากาศร้านจ้ะของเพิ่นก็เอาลงเฮ็ดลงตลอดเลยเด้พี่น้องบ่ได้ขาดเลยจ้ะขอแบบคำสุดท้ายจุกๆจ้าขอแซลมอนหนึ่งคำใหญ่ๆสาวปลาว่า <laughs> พี่พนักงานเพิ่นก็จัดให้เลยจ้ะพี่น้องกินแบบใส่มือคือจังโอมากาเสะแม่นอยู่จ้ะพี่น้องโอมากาเสะอยู่บ่นะ
โอ้เปียโนอย่าดิ้น
หรือเพิ่นเอิ้นอีหยังสาวปลาก็ <laughs> เว้ามั่วไป สาวปลาเว้าถึกอยู่บ่จ้ะพี่น้องเอามาคำใหญ่ๆจุกๆฟินๆเลยจ้าหลายคนก็อยากฮู้พิกัดร้านเนาะจ้ะร้านเพิ่นชื่อว่าข้าวนิ่มซูชิเด้อจ้ะไปตำกันเลยจ้า